เป็นที่น่าตกใจว่าปปงยึดแค่เพียงสามสิบสามล้านเอง ในส่วนของคุณชนนพัฒฐ์นะครับ ซึ่งจากหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านเนี่ย ไม่ใช่เป็นทรัพย์สินของคุณชนพัฒน์เลย เป็นเพียงแค่ ของคุณชนพัฒน์เนี่ยเพียงสามสิบสามล้าน ซึ่งเราได้ให้เห็นแล้วว่าคุณชนนพัฒฐ์เนี่ยมีการยื่นต่อปปชเนี่ยนะครับว่ามีทรัพย์สินเนี่ยนะครับเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยประมาณเก้าสิบกว่าล้านนะครับ แล้วก็เราก็ไปดูเส้นเงินที่เคยทำกับ ดี เอส ไอ ก็คือเจ็ดสิบหกล้าน แล้วก็เป็นการรับเงินจากเส้นเงินที่ออกมาจากบัญชีพิมพ์วิไลนะครับ ก็อีกร้อยล้านนะครับ ผมดูดูสองสามสามผังเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบวกกับอีกเก้าสิบก็เกือบสามร้อยล้านแล้วนะครับ แต่ปปงยึดเพียงแค่สามสิบสามล้าน มันไม่สมเหตุสมผล กับผัง ที่เราเอาเอามาให้ดูวันนี้ในผังสีส้มนะครับ ซึ่งเส้นเงินเนี่ย ทั้งทั้งขบวนการเนี่ยจะมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน นะครับ แล้วก็ เฉพาะของชนพัฒน์เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยนิติสัมพันธ์พวกนี้หลายพันล้านบาท